สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel madman คนบ้าหนังเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง CUB 2014 ปิดค่ายเชือดเรื่องราวของลูกเสือกลุ่มหนึ่งครับที่พวกเขานั้นได้ไปตั้งแคมป์กันที่กลางป่าโดยที่ไม่รู้เลยว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยเคยมีคนเสียชีวิตไปแล้วหลายรายและสิ่งที่ฆ่าผู้คนเหล่านั้นก็กำลังดักรอพวกเขาอยู่เช่นกันเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรรับชมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับเริ่มเรื่องมาที่ลูกเสือกลุ่มนี้ครับเนื่องจากตัวละครเยอะเดี๋ยวผมจะขอแนะนำชื่อของแต่ละคนกันก่อนครูฝึกคนแรกไอ้หมอนี่มีชื่อว่าปีเตอร์นิสัยก็ค่อนข้างจะเข้มงวดและก็โหดเหี้ยมครับต่อให้เป็นเด็กแต่ถ้าจะมาฝึกลูกเสือเขาก็ไม่มีความปราณีให้เด็ดขาดคริสครูฝึกคนที่2สั้นๆเลยครับครูฝึกคนนี้ใจดีจัสมินครูฝึกสาวสวยคนนี้ก็ใจดีเหมือนกันครับและเธอก็เป็นแฟนของปีเตอร์ด้วยนะแซมเด็กคนนี้ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบเขามีความแตกต่างไปจากเด็กคนอื่นทำให้ในหมู่ลูกเสือเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครชอบเขาสักเท่าไหร่แม้แต่ครูฝึกอย่างปีเตอร์เองก็ยังมีอคติกับเขาแต่ว่าคริสกับจัสมินก็จะเป็นคนที่คอยปกป้องแซมอยู่เสมอซึ่งในวันนี้เองครับครูฝึกก็จะพาเหล่าลูกเสือไปตั้งแคมป์กันในป่าพอมาถึงสถานที่ที่พวกเขาได้จองเอาไว้เนี่ยก็มีไอ้ขาโจสองคนมาเบิ้ลรถเสียงดังวุ่นวายแถมพวกมันยังพูดจากวนตีนใส่ครูฝึกอีกด้วย
เราเช่าที่นี่ไว้
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เราเช่าที่นี่ไว้หมดเลย
หมอนี่พูดอะไรวะ
ไม่รู้
ปีเตอร์ก็เลยจะมีเรื่องชกต่อยกับพวกมันโชคยังดีครับที่ครูฝึกคนอื่นมาห้ามเอาไว้ก่อนมีเด็กอยู่ด้วยแบบนี้พวกเขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะนะเหล่าครูฝึกก็เลยพาพวกลูกเสือขับรถเข้าไปในป่าเพื่อที่จะหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ลูกเสือพวกขาโจก็ตะโกนบอกแล้วนะว่าอย่าเข้าไปในป่าเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นในป่าแห่งนั้นแต่ก็ไม่ทันหรอกครับเพราะว่าพวกครูฝึกเนี่ยได้ขับรถเข้าไปในป่าเรียบร้อยแล้วซึ่งในระหว่างทางที่พวกเขาขับรถเข้าไปเนี่ยก็เหมือนว่าพวกเขาจะได้เหยียบกับอะไรบางอย่างมันได้ส่งสัญญาณไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งและที่นั่นเองก็มีชายคนหนึ่งยืนดักรอพวกเขาอยู่
เยี่ยม
พวกลูกเสือขับรถเข้าไปในป่าได้ระยะหนึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับลานกว้างที่เหมาะจะเป็นสถานที่ตั้งแคมป์ในการฝึกครั้งนี้แต่ว่าคริสก็อยากจะไปที่เดิมมากกว่าครับเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจในพื้นที่ว่าให้ไปเคลียร์กับพวกขาโจให้หน่อยหรือถ้าทางตำรวจอนุญาตให้ตั้งแคมป์ที่นี่ได้ก็โอเคครับทีนี้ตัดภาพไปที่ตำรวจเขาก็ลงทุนขี่จักรยานไฟฟ้าคู่ใจเข้าไปหากลุ่มลูกเสือในป่าแล้วเหมือนว่าเขาจะขี่ไปเจอกับกลไกอะไรสักอย่างทำให้กองท่อนซุงที่วางอยู่ข้างทางเนี่ยถล่มลงมาปิดเส้นทางที่เขาขับเข้ามาซึ่งแกเองก็ยังไม่รู้ตัวครับพอได้เจอกับพวกลูกเสือคุณตำรวจก็เข้าไปบอกคริสว่าที่จริงไม่ควรมีใครเข้ามาในป่าแห่งนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามีคนเข้ามาตายหลายคนแล้วครับแต่ถ้าพวกลูกเสือยังยืนยันที่จะอยู่คุณตำรวจก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่ถือว่าเตือนแล้วนะหลังจากนั้นก็ตัดภาพไปที่แซมครับตอนนี้เขากำลังขุดหลุมที่เอาไว้ใช้สำหรับขับถ่ายกลางป่าซึ่งข้างหลังของเขาเนี่ยก็มีเด็กที่มีลักษณะมอมแมมมายืนจ้องมองอยู่พอแซมหันไปดูเด็กคนนั้นก็วิ่งหนีหายไปแล้วแซมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับหัวหน้าหมู่ฟังแต่ว่าไอเด็กหัวหน้าหมู่คนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าแซมอยู่แล้วครับเขาก็หาว่าแซมพูดโกหกถึงขั้นมีเรื่องชกต่อยกันเลยนะพอเล่าให้ครูฝึกฟังพวกเขาก็หาว่าแซมกุเรื่องขึ้นมาอีกทีนี้ตัดภาพไปที่คุณตำรวจครับในตอนที่แกกำลังขี่จักรยานกลับออกไปเนี่ยแกก็พบว่าท่อนซุงขวางทางกลับเอาไว้ ความจริงเนี่ยแกยกจักรยานข้ามไปก็ได้ครับแต่แกดันเลือกที่จะขี่ไปอีกทางซึ่งนั่นก็น่าจะเข้าทางของคนที่ทำเรื่องแบบนี้ตัดภาพกลับไปที่แซมน้องก็เดินงอนเข้าไปในป่าแล้วได้เจอกับรังของสิ่งมีชีวิตอยู่บนต้นไม้รังนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะเหมือนกับว่ามีทางให้มนุษย์ปีนขึ้นไปได้ด้วยแต่ก่อนที่แซมจะปีนขึ้นไปไอเด็กหัวหน้าหมู่ก็เดินมาตามพอดีครับโดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าข้างบนนั้นเนี่ยมีใครบางคนแอบมองพวกเขาอยู่ตัดภาพกลับไปที่คุณตำรวจลุงแกก็ขี่จักรยานมาเจอกับซากรถแล้วยืนเช็คซากรถพวกนั้นอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็มีชายร่างกายสูงใหญ่โผล่ออกมายืนอยู่ข้างหลังของแกแล้วภาพก็ตัดไปเวลาผ่านไปจนถึงตอนมืดเหล่าลูกเสือก็เข้านอนเตรียมตัวที่จะฝึกหนักในวันพรุ่งนี้ซึ่งในขณะที่พวกเขานอนอยู่เนี่ยเด็กที่มีเนื้อตัวมอมแมมก็แอบเข้ามาแล้วหยิบมีดที่แซมถือเอาไว้ทำท่าเหมือนว่ามันจะแทงเขาแต่มันก็ไม่ได้ทำครับในตอนรุ่งเช้าพวกครูฝึกก็โมโหใหญ่เลยนะเพราะว่ามีคนแอบขโมยของในค่ายไปส่วนใหญ่ก็ของใช้และของกินพวกเขาก็คิดว่าต้องเป็นหนึ่งในเด็กพวกนี้นี่แหละถ้าจับได้นะจะลงโทษได้สาสมพวกครูฝึกก็เข้าไปค้นข้าวของในเต็นท์ของลูกเสือแต่พวกเขาก็ไม่พบกับของที่ถูกขโมยไปครับแซมกลับไปที่บ้านต้นไม้อีกครั้งคราวนี้เขาได้ลองปีนขึ้นไปบนนั้นแน่นอนแล้วว่านี่คือรังของเจ้าเด็ก madman เขาเป็นคนที่ขโมยของในค่ายไปซึ่งมุมมองของบ้านต้นไม้เนี่ยนะครับมันสามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งค่ายเลยเป็นไปได้ว่าเจ้าเด็กเนื้อตัวมอมแมมเนี่ยอาจจะแอบดูพวกลูกเสืออยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้หลังจากนั้นแซมก็กลับไปที่ค่ายตอนนี้มันคือเวลากินข้าวพอดีครับและแซมก็มาสายแล้วด้วยปีเตอร์ก็เลยสั่งลงโทษให้แซมไปวิ่งรอบค่าย5รอบพร้อมกับปล่อยหมาของมันให้ไปวิ่งไล่แซมด้วยไอ้ครูฝึกนี่มันบ้าไปแล้วครับโชคยังดีที่คริสมาช่วยเอาไว้ก่อนทีนี้ตัดภาพไปที่พวกขาโจรถที่พวกมันขับเล่นเนี่ยน้ำมันหมดครับตัวหัวหน้าก็เลยจะเข้าไปที่ค่ายลูกเสือเพื่อขอถ่ายน้ำมันสักหน่อยแต่เพื่อนของเขาเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยครับเขาก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปคนเดียวซึ่งในขณะที่เขากำลังเดินอยู่เนี่ยเจ้าเด็ก madman ก็วิ่งมาฉกกุญแจรถไปจากมือมันวิ่งล่อให้ไอ้ขาโจวิ่งตามไปจนเขาไปเจอกับกุญแจรถว่างอยู่บนตอไม้พอหยิบขึ้นมาครับก็เหมือนว่ามีกลไกอะไรบางอย่างทำงานจนกระทั่งมีธนูยิงผ่านลังต่อทะลุมาถึงตัวของไอ้หัวโจกติดกับต้นไม้ตายคาที่นี่คือจุดจบของทุกคนที่เข้ามาในป่าแห่งนี้และพวกลูกเสือเองก็กำลังจะโดนแบบนี้เช่นกันตัดภาพไปที่แซมครับหลังจากที่จัดค่ายทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็แอบกลับขึ้นไปบนบ้านต้นไม้อีกครั้งนั่นทำให้เขาได้พบกับเด็ก madman แซมเรียกเขาว่าไข่คือในค่ายลูกเสือเนี่ยพวกครูฝึกจะมีเรื่องเล่าประจำค่ายของพวกเขาไข่ก็คือเด็กที่เป็นมนุษย์หมาป่าเขาจะออกมาล่าเหยื่อตอนกลางคืนอันนี้คือเรื่องเล่าที่ครูฝึกหลอกให้พวกลูกเสือกลัวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเด็ก madman คนนี้เลยและที่แซมกลับมาเนี่ยเขาเพียงแค่เอาอาหารกลับมาให้ไคก็เท่านั้นไคเองพอเห็นว่าแซมมาดีเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรแซมครับเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่จะเป็นเพื่อนกันแล้วนะพอกลับไปที่ค่ายครับในคืนนี้เองพวกครูฝึกก็มีกิจกรรมให้ทำก็คือพวกเขาจะขโมยธงไปซ่อนในป่าแล้วให้เด็กๆเนี่ยหาทางไปเอาธงกลับคืนมาให้ได้ซึ่งในระหว่างที่แซมกับเพื่อนกำลังทำภารกิจเนี่ยเขาก็โดนครูฝึกจับได้ครับทำให้แซมต้องกลับไปเริ่มใหม่ที่จุดเริ่มต้นระหว่างทางกลับเนี่ยแซมก็สังเกตเห็นว่าปีเตอร์กับจัสมินกำลังทำการแอบสะบึกกึบกันหลังต้นไม้พอทั้งสองคนเห็นแซมปีเตอร์ก็เข้ามาด่ามาตบแซมเลยครับแถมยังปล่อยให้หมาของเขากัดแซมอีกด้วยพร้อมกับขู่ว่าถ้าแซมเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นนะแซมได้ตายแน่ พอกลับเข้าไปนอนในค่ายไคก็มาเรียกให้แซมออกไปหาเขาคือตอนที่แซมโดนปีเตอร์ขู่เนี่ยไคเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับเขาก็เลยจับหมาของปีเตอร์มาแขวนไว้ในกระสอบแล้วก็เอาไม้เนี่ยหวดมันต่อหน้าของแซมแต่แซมเองก็ไม่ใช่คนใจร้ายนะเขาก็ห้ามไม่ให้ใครทำร้ายหมาแต่พอแซมเข้าไปช่วยไอหมามันก็ขู่แซมเฉยเลยครับ
Thế giới
ทำให้แซมทนไม่ไหวใช้ไม้ซัดมันเองกับมือจนเลือดเนี่ยสาดออกมานอกกระสอบแต่พอเปิดดูครับเจ้าหมามันก็ยังไม่ตายนะมันได้พุ่งเข้าไปทำร้ายไค ไคก็เลยฆ่ามันตายตรงนั้นเลยซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยปีเตอร์มันก็ออกมาตามหาหมาพอดีครับไคก็เลยวิ่งหนีกลับไปก่อนทิ้งให้แซมยืนรับกรรมอยู่คนเดียวพอปีเตอร์เขาเห็นว่าหมาโดนฆ่าตายไปแล้วเขาก็เข้าไปกระทืบแซมเลยครับแล้วก็เป็นคริสที่เข้ามาช่วยเอาไว้เหมือนเดิมปีเตอร์ก็เล่าสิ่งที่เขาเห็นให้กับคริสกับจัสมินฟังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปีเตอร์ก็ต้องสอบสวนแซมให้รู้เรื่องซะก่อนครับในระหว่างนั้นปีเตอร์ก็เล่าให้จัสมินฟังว่าแม่ของแซมมาฝากให้แซมเข้าเรียนลูกเสือแล้วก็ฝากให้ดูแลแซมด้วยเพราะว่าเขามีอดีตที่เลวร้ายแต่แม่ของแซมก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายครับทางด้านของแซมกับคริสแซมเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าหมาใครต่างหากล่ะที่เป็นคนทำพอได้ยินแบบนี้เนี่ยคริสก็โมโหนะหาว่าแซมเนี่ยชอบพูดโกหกถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกับแซมเลยด้วยทำให้แซมเนี่ยต่อยหน้าคริสแล้วก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าพวกครูฝึกก็เลยต้องรีบออกไปตามตัวแซมกลับมาไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ายของพวกเขาได้ซวยแน่ๆซึ่งนั่นก็ทำให้คริสได้เจอกับบ้านต้นไม้แล้วได้เจอกับข้าวของทุกอย่างที่ถูกขโมยมายิ่งไปกว่านั้นเขายังได้เจอกับเศษซากของมนุษย์อีกด้วยคริสรีบโทรไปแจ้งตำรวจทันทีแต่เขาก็พบว่าโทรศัพท์ของคุณตำรวจเนี่ยก็อยู่บนบ้านต้นไม้แห่งนี้เช่นกันจากนั้นก็ตัดภาพไปที่แซมครับเขาได้เดินไปเจอกับซากรถที่คุณตำรวจเจอพอเปิดฝากระโปรงรถเนี่ยเขาก็พบว่ามันคือประตูลับเพื่อลงไปสู่ถ้ำข้างล่างสภาพภายในก็เหมือนกับโรงงานอะไรบางอย่างซึ่งในเวลาเดียวกันครับจัสมินก็เดินไปเจอกับเต็นท์อยู่กลางป่าแล้วในเต็นท์นั้นเองเนี่ยก็มีเสียงเด็กร้องอยู่ด้วยนะเธอก็เลยเปิดเต็นท์เข้าไปดูแต่ว่านั่นไม่ใช่เด็กครับมันคือเสียงแมวและแล้วกลไกของกับดักก็ทำงานทำให้จัสมินถูกแขวนอยู่บนต้นไม้แล้วแซมเองก็เห็นสัญญาณเตือนด้วยเช่นกันแสดงว่าทั้งหมดนี้เนี่ยไอ้ฆาตกรได้วางแผนดักทางเอาไว้หมดแล้วไม่มีใครสามารถหนีออกไปจากป่าแห่งนี้ได้ และในขณะที่แซมกำลังยืนงงสงสัยว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ไอ้ฆาตกรกับไคก็เดินเข้ามาพอดีมันได้สั่งให้ไคออกไปจัดการกับจัสมินในตอนนั้นแซมเข้าไปแอบในห้องห้องนึงครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยซากศพของคนที่เคยเข้ามาในป่าและโดนสองพ่อลูกฆาตกรจัดการไปทีนี้แซมเขาเผลอทำเสียงดังครับทำให้พวกฆาตกรเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่ในนี้แซมรีบหาทางวิ่งหนีออกไปไอ้ลุงฆาตกรก็ไล่ล่าแซมจนมันเกือบจะฆ่าแซมได้แล้วครับโชคยังดีที่คริสตามมาช่วยได้ทันเขาได้เข้าไปต่อสู้กับไอ้ฆาตกรแต่ด้วยความแข็งแกร่งของมันทำให้คริสเสียท่าและโดนมันฆ่าตายไปได้อย่างง่ายดายส่วนแซมก็หนีกลับไปที่ค่ายแล้วพยายามจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ปีเตอร์ฟังแต่ไอ้ปีเตอร์เนี่ยมาถึงมันก็ซัดแซมรัวๆเลยครับโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าไอ้ฆาตกรมันอยู่บนรถของเขา แล้วกำลังจะขับรถชนเด็กที่นอนอยู่ในเต็นท์ที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยไอ้พวกหัวหน้าหมู่ก็มัวแต่จับเพื่อนนอนเพราะคิดว่าจะออกไปช่วยแซม
บอกให้นอนไงนอน
อะไรล่ะก็จะไป
หมอบลงให้นอน
ทำให้เด็กทั้งหมดในเต็นท์โดนไอ้ฆาตกรขับรถทับกันตายเรียบเหลือแค่หัวหน้าหมู่กับเพื่อนของแซมอีกหนึ่งคนที่รอดชีวิตกันแค่2คนเท่านั้นบังเอิญว่าแซมเขามีแผนครับเขาจะเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อไอ้ฆาตกรแล้วไอ้เพื่อนของเขาเนี่ยแอบวิ่งมาแทงที่ถังน้ำมันของรถพอไอ้ฆาตกรขับรถมาเหยียบกองไฟก็ทำให้รถทั้งคันเกิดระเบิดอย่างรุนแรงเละเป็นขี้แน่นอนครับแบบนี้ทางด้านของปีเตอร์ไอ้ครูฝึกนี่ก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวด้วยความบื้อครับมันได้วิ่งไปเจอกับดักของฆาตกรโดนท่อนซุงท่อนใหญ่ทับลงไปที่ขาแล้วน้องแซมเนี่ยก็วิ่งผ่านมาพอดีนะขนาดจะขอให้แซมช่วยมันยังด่าแซมเลยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้เด็กบ้า
แซมก็พยายามจะช่วยแล้วครับแต่ว่าท่อนซุงอันนี้มันใหญ่เกินไปขนาดผู้ใหญ่ก็ไม่น่าจะยกไหวยกไปยกมาก็ไปโดนเข้ากับกลไกของกับดักคราวนี้มีท่อนไม้ขนาดใหญ่หล่นลงมาทับตัวของปีเตอร์กลายเป็นปุ๋ยในป่าไปเถอะครับไอ้นี่สมควรตายแซมยังคงหาทางช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเขาก็นึกถึงจัสมินครูฝึกสาวสุดสวยแซมกลับลงมาที่ถ้ำอีกครั้งเขาได้พบว่าไคจับจัสมินมัดเอาไว้และมันก็กำลังลวนลามเธออยู่ด้วยทั้งสองคนก็เลยเข้าต่อสู้กันครับแต่ว่าก็เป็นแซมนะที่สามารถเอาชนะเหวี่ยงไคตกลงไปในหลุมทิ้งศพได้สำเร็จพอทั้งสองคนกลับขึ้นไปเนี่ยไอ้ลุงฆาตกรมันยังไม่ตายครับบ้าไปแล้วรถระเบิดขนาดนั้นมันมายืนดักรอพวกเขาทั้งสองคนแล้วก็จับพวกเขากลับลงไปขังเอาไว้ที่ถ้ำตามเดิมพอฟื้นขึ้นมาครับไอ้ฆาตกรมันก็บังคับให้แซมฆ่าจัสมินทิ้งซะไม่อย่างนั้นแซมก็ต้องตายแทนน้องก็ทำท่าลังเลนะเขาไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่จัสมินเธอก็กลัวครับเธอก็เลยถีบแซมตกลงไปในหลุมทิ้งศพโชคยังคงเข้าข้างแซมเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำลึกอยู่พอสมควรถ้าแซมยังไม่ตายแน่นอนว่าไคก็ยังอยู่เช่นกันทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้งไอ้ฆาตกรก็โยนมีดลงไปให้เลยครับประมาณว่าผู้รอดชีวิตจะต้องมีได้แค่คนเดียวซึ่งคนที่รอดและปีนขึ้นมาได้เนี่ยก็คือไคนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันจัสมินก็สามารถแก้เชือกจนเธอวิ่งหนีออกไปได้ครับแล้วเหมือนว่ามันจะมีรถขับผ่านมาด้วยนะแต่ใช่รถซะที่ไหนล่ะครับนี่มันคือกับดักที่ไอ้ฆาตกรใช้หลอกว่ามีรถขับผ่านมาอะไรมันจะฉลาดขนาดนั้นไอ้ฆาตกรเนี่ยก็จับเธอเสียบกับไม้แหลมจนตัวทะลุจากนั้นมันก็ให้ไคเป็นคนจัดการที่เหลือแล้วไคเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นแซมต่างหากล่ะที่สามารถเอาชนะไคและปีนขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งเขาได้เอาหน้ากากของไคมาสวมใส่คราวนี้เขาจะไม่ใช่แซมคนเดิมอีกต่อไปเขาได้กระหน่ำแทงไปที่จัสมินด้วยความโกรธแค้นอารมณ์ประมาณว่าถีบกูลงไปทำไมวะเห็นไหมเนี่ยเลอะขี้โคลนไปหมดเลยดูเหมือนว่าแซมจะผ่านการทดสอบของไอ้ฆาตกรครับเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นไคคนต่อไปแต่ในระหว่างที่ทั้งคู่เดินกลับเข้าไปในป่าเนี่ยแซมก็คว้ามีดออกมากำแน่นเลยครับเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้เขาน่าจะหาโอกาสเก็บไอ้ฆาตกรก็เป็นได้และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ สำหรับ CUB 2014 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 5.9 เต็ม 10 คะแนน และเว็บมะเขือเน่าเพียง 38% เท่านั้น ตัวหนังเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เด็กนะครับ คือโคตรดิบโคตรเถื่อน เลือดคือเลือด ยิ่งฉากแทงเนี่ยอย่างดิบเลยครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะ ที่เอาเด็กมาเล่นหนังดิบๆแบบนี้ ฉากเวลาสู้ เวลาฆ่ากันเนี่ย คือน้องเล่นได้ดีมากครับ แต่ว่าตัวหนังก็ไม่ได้คลายปมอดีตของแซม หรือว่าที่มาที่ไปของฆาตกรกับใครนะครับ แล้วถ้าเรามองให้ลึกลงไปเนี่ย แซมก็เป็นเด็กที่จิตใจดีคนหนึ่งเลยนะ เขาไม่ได้คิดจะทำร้าย หรือทำไม่ดีกับใครเลยด้วยซ้ำมีแต่คนอื่นที่มองเขาเป็นตัวประหลาดไปเอง ขนาดกับใคร แซมยังเอาขนมไปแบ่งให้เลยครับ แต่พอโดนทำร้ายหลายครั้งเข้า มันก็ทำให้น้องเริ่มซึมซับความรุนแรง โดยเฉพาะไอ้ปีเตอร์ บอกได้เลยว่าฉากตายของมันเนี่ยโคตรสะใจ ถ้าใครดูแล้วชอบ ก็ลองไปหาเรื่องเต็มมาดูกันได้ครับ ดูได้เพลินๆ หนังไม่ได้แย่ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ